ครับมีความพยายามทำให้เป็นประเด็นร้อนนี่ที่โถมเข้าใส่รัฐบาลแต่ทำไปทำมากลายเป็นประเด็นโจ๊กทางการเมืองไปเลยกรณีการนำเข้าวัคซีนซิโนฟาร์ม จากประเทศจีนนะหลังจากที่ แอคแคป Asset นะเขาออกเอกสารแถลงการนะพยายามบอกว่านี่เป็นเอกสารที่หลุด หลังจากที่เป็นเอกสารที่ทำเสนอไปยัง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หลังจากที่มีกฤษฎีกา ออกมาให้สามารถนำเข้าวัคซีนได้เนื้อหาใน หนังสือฉบับนี้ทำถึงเลขาธิการราชวิทยาลัยคุณหมอนิธิ มหานนท์นะแต่ว่า บอกว่ามีวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยอยู่ในมืออยู่ ยี่สิบ ล้านโดสนะ แล้ว ได้ติดต่อนายกรัฐมนตรีได้ติดต่อรองนายกรัฐมนตรีได้ติดต่อไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แต่ไม่สามารถได้เข้าพบได้ นะ เลยไม่สามารถที่จะนำเข้า วัคซีนซิโนฟาร์มเข้ามาได้นะ จริงๆประเด็นร้อนนี้มาจากหลังจากที่ราชวิทยาลัยได้มีพระราชกฤษฎีกาออกมาให้สามารถนำเข้าวัคซีนเข้ามาได้นะ ซึ่งบริษัทเนี้ย ก็ นำทำหนังสือเข้าไป แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วบริษัทนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการที่จะนำเข้าวัคซีนซิโนฟาร์มมาจากจีนนะฮะเป็น บริษัทหนึ่งซึ่งเขาจะรับมอบหมายจากจีนแล้วเขาเป็นยื่นเป็นผู้ยื่นเอกสารไปยังอย.เพื่อขออนุมัติจากอย.เนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ซึ่งไม่ใช่บริษัทนี้บริษัท เอส แคป Asset เนี่ยเป็นบริษัท ดำเนินการด้านอสังหาริมทรัพย์นะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าออก หนังสือมาอย่างนี้เนี่ย มีเจตนาอย่างไรเพราะตัวเองไม่มีสิทธิ์ในการนำเข้าไม่ได้รับมอบหมายจากทางรัฐบาลจีนเพราะว่าการติดต่อซื้อขายวัคซีนซึ่งซิโนฟาร์มเนี่ยเป็น บริษัทเป็นหน่วยงาน ที่ผลิตโดยหน่วยงานของจีนเพราะฉะนั้นหน่วยงานรัฐนะหน่วยงานของจีนการเจรจานำเข้าก็จะต้องเจรจาระหว่างรัฐบาล ก็กลายเป็นเรื่องโจ๊ก ซึ่งเละมากนะในขณะไอ้ฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะสร้างกระแสให้เห็นว่าโอ้โหนี่รัฐบาล เหมือนกรณีไฟเซอร์หรือเปล่าซึ่งกรณีนั้นก็เป็นข่าว ไม่จริงเหมือนกันนะว่าไปเจอเสนอขายมาสี่ครั้งไม่มีการดำเนินการ นะซึ่งคุณหมอนิธิเองก็บอกว่า ถ้าลักษณะอย่างนี้เนี่ยมาขอเข้าพบก็ไม่ให้เข้าพบเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เป็นตัวแทนที่ถูกต้อง ตาม ระเบียบนะนะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาตอนนี้เสนอวัคซีนไปยังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์บอกประมาณสักสิบกลุ่มคล้ายๆกรณีของถุงมือยางนะที่โอ้มีคำสั่งซื้อเยอะมาก บริษัทนั้นสิบล้านชิ้นบริษัทนี้สองล้านชิ้นพันล้านชิ้นร้อยล้านชิ้นโอ้ตัวแทนนายหน้าวิ่งวิ่งกันจ้าละวันสุดท้ายไม่มีของอยู่ในมือสักคนหนึ่งนะแต่ว่าโอ้ตัวเองบอกว่าตัวเองมีกำลังการผลิตอย่างโน้นอย่างนี้นะ กรณีนี้ก็น่าจะใกล้เคียงกันแหละเพราะว่า เป็น เป็น อยู่ช่วงจังหวะที่ผู้คนกำลังต้องการ วัคซีนมันโอ้การนำเสนอขายนี่ ก็ก็คิดว่ามีความต้องการเยอะนะ คิดว่าจะง่ายนะแต่ว่าระบบการตรวจสอบมันไม่ง่ายนะเพราะวัคซีนเนี่ยมันมีขั้นตอน ระเบียบราชการอยู่ ชัดเจนนะ คือ คุณหมอนิธิบอกว่า ดูจากรูปแบบและบริษัทที่เสนอตัวมาเป็นไปได้ยากนะว่าจะเป็นตัวแทน การนำเข้าวัคซีนอย่างไรก็ตามต้องได้รับโดสเซอร์นะรายละเอียดประกอบยาและก็การผลิตไม่ใช่ว่ามาเสนอขายว่ามี ยี่สิบ ล้านโดสแล้วมาเสนอขายนะก็ต้องมีเอกสารหลักฐานประกอบยืนยันนะครับนะ แล้วก็บริษัทผู้ผลิตวัคซีน ต้องเจรจากับรัฐบาล หรือตัวแทนรัฐบาลก่อนเท่านั้นนะครับเป็นเหมือนกันทุกบริษัททั่วโลกนะครับแล้วก็บริษัทหรือหน่วยงานรัฐบาลก็จะเป็น ผู้ตรวจสอบนะครับนะ อาจจะมอบหมายบริษัทนั้นเป็นคนทำโลจิสติกคือการนำเข้าเข้ามาแต่จริงๆแล้วเนี่ย ต้องผ่านกระบวนการ ขั้นตอนของการนำเอกสารหลักฐานมา มามอบให้ถูกต้องแล้วก็ได้รับมอบหมายจากผู้ผลิตโดยตรงนะฮะแต่กรณีนี้นี่ถือว่า เป็นโจ๊กมากนะครับ